สำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาร่วมกับปตท.นะคะนำร่องท่องเที่ยวเมืองสงขลาเก่า ในงาน Amazing ซิงโกราสงขลาพาจึ้งค่ะ ในพื้นที่ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะ กิจกรรมนำร่องท่องเที่ยว Amazing นะคะซิงโกราสงขลาพาจึ้งค่ะ เส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์โบราณ ในพื้นที่ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาจัดขึ้นนะคะ โดยมีนายดุสิตทุมมากรผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 11 จัดขึ้นในรูปแบบเที่ยววันเดียวหรือว่า one day trip ตามเส้นทางท่องเที่ยวโบราณสถาน โดยทางผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลานะคะบอกว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งเป็นการสนับสนุนจากบริษัทปตท.สผ. ED เป็นความร่วมมือของภาครัฐและก็ภาคเอกชน เพื่อร่วมกันสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์โบราณสถานนะคะที่เป็นมรดกโลก พร้อมสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวบ้านในพื้นที่ให้คงอยู่ และก็เกิดประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว ไปฟังเสียงผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาค่ะ
เราดูแลมาตลอดนะครับเราประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็ปักเขตอย่างชัดเจนป้องกันการบุกรุกทำลาย นะครับแล้วก็บูรณะโบราณสถานป้อมทุกแห่งเรียบร้อยแล้วครับรวมทั้ง ถ้ำขุดด้วยที่ว่าทางทิ้งพระนะครับ แล้วก็ตัวเมือง สงขลาบ่อยางเราทำมาตลอดปีนี้เราก็ได้รับงบประมาณจัดสรรงบประมาณมาทั้งงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มาปรับปรุงห้องสุขา ของพิพิธภัณฑ์สงขลา ให้มีความเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะครับรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นได้อย่างดีแล้วก็ มาทำบูรณะ วิหารของวัดมัชฌิมวาสวัดกลาง การซ่อมแซมบูรณะศาลหลักเมืองของสงขลานะครับ แล้วก็วัดโคกเปรี้ยวและอีกหลายแห่งซึ่งปีงบประมาณ69นะครับเราดำเนินการนะครับผมคาดว่าจะได้ ทำให้แหล่งท่องเที่ยวมีศักยภาพมากขึ้นรองรับนักท่องเที่ยวได้ดีขึ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองสงขลาได้ดีขึ้นครับผม คือ เราถือว่าโบราณสถานทุกแห่งนะครับเจ้าของที่แท้จริงคือประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นการที่เราสามารถพัฒนาโบราณสถาน ให้สร้างประโยชน์กลับคืนสู่ประชาชนในพื้นที่ มีความสัมพันธ์กับเอกลักษณ์อัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอาหารการกินแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมได้ นะครับก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว 2 in 1 เลยทีเดียวคือได้ทั้งโบราณสถานและได้ทั้งประชาชนได้ มีเศรษฐกิจดีขึ้นมี รายได้เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวและคนที่เกิดจากโบราณสถาน คนก็จะมีความรักและมีความหวงแหนแล้วก็ร่วมมือในการอนุรักษ์โบราณสถานได้เป็นอย่างดีซึ่งนั่นคือเป้าหมายสำคัญของกรมศิลปากรของเรานะครับอย่างโครงการนี้เราก็จัดเป็นนำร่องนะครับได้รับการสนับสนุนจาก ทางปตท.สผ.นะครับให้งบประมาณมา 50,000 บาท ในการจัดกิจกรรม เป็นกิจกรรมนำร่องนะครับ ซึ่ง เราก็คาดหวังว่านักท่องเที่ยวที่จากทั่วประเทศที่เข้ามาใน ชมโบราณสถานแห่งนี้นะครับได้รับความรู้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็ได้ชื่นชมวัฒนธรรมของคนสงขลาได้เป็นอย่างดีนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนางวิภาวีปัญญาดีเจ้าที่แผนกองค์กรสัมพันธ์นะคะฐานสนับสนุนการพัฒนาปิโตรเลียมสงขลาของบริษัทปตท.นะคะบอกว่าปตท.ได้สนับสนุนด้านงบประมาณนะคะในด้านต่างๆ4ด้านค่ะกับ สำนักศิลปากรที่11สงขลาก็คือด้านคุณภาพชีวิตด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมและก็วัฒนธรรมนะคะเพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมนะคะโครงการดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ไปฟังเสียงหน้าเจ้าที่แผนกองค์กรสัมพันธ์นะคะของบริษัทปตท.ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็รับผิดชอบในโครงการเพื่อสังคมโดยแผนกองค์กรสัมพันธ์ฐานสนับสนุนการพัฒนาปิโตรเลียมสงขลานะคะก็พร้อมที่จะสนับสนุนทางโดยนโยบายเนี่ยตามนโยบายของปตท.สผ.ก็พร้อมที่จะสนับสนุนด้านวัฒนธรรมนะคะ โดยการทำงานอย่างใกล้ชิดกับทางสำนักศิลปากรที่ 11 มาอย่างต่อเนื่องโดยทั้งรวมทั้งโครงการอื่นด้วยตาม รูปแบบ 4 ด้านด้านวัฒนธรรมของเราคือด้านคุณภาพชีวิตด้านการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมและก็ด้านวัฒนธรรมค่ะอย่างกิจกรรมนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการนำร่องที่เราพยายามจะสนับสนุนหน่วยงานที่มีศักยภาพในการที่จะพัฒนาโดยมีชุมชนเข้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยส่งเสริมการท่องเที่ยวโบราณสถานขณะเดียวกันก็ดึงให้ภาคเอกชนแล้วก็ดึงให้ชุมชนมีส่วนร่วมก็จะมีกิจกรรมทั้งนำไปท่องเที่ยวโบราณสถานนำโดยทางทีมของศิลปากรที่ 11 แล้วก็มีการจัดรถท่องเที่ยวโดยการนำไปท่องเที่ยวชุมชนด้วยนะคะก็เป็นความพยายามที่จะดำเนินการตามแนวนโยบายของบริษัทที่จะส่งเสริมกิจกรรมด้านวัฒนธรรมค่ะ สงขลาเป็นพื้นที่ที่มีจุดแข็งหรือจุดเด่นที่หลากหลายมากค่ะในการทำงานด้านวัฒนธรรมขณะเดียวกันความเข้มแข็งของหน่วยงานต่างๆที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนจับมือกับชุมชนชุมชนเองก็มีความเรียกว่ามีคนที่เป็นกลุ่มคนที่มีการศึกษามีสถาบันการศึกษาจำนวนมากในพื้นที่ประมาณ5แห่งนะคะแล้วก็ทำให้คนมีศักยภาพในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาเมืองในระยะยาวต่อไปเพียงแต่ว่าจะมาร่วมมือกันได้อย่างกลมเกลียวอย่างไรนั้นก็เป็นความท้าทายที่ต้อง มีการดำเนินการเพื่อจะเข้าไปใกล้ชิดกับชุมชนมากขึ้นทั้งทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันค่ะ
สำหรับโปรแกรมท่องเที่ยวนะคะที่ได้มีการจัดขึ้นก็คือเริ่มต้นจากบริเวณโบราณสถานกำแพงเมืองเก่าสงขลาค่ะป้อมหมายเลข1ป้อมเมืองสงขลาเก่าหมายเลข9ต่อด้วยการเข้าชมวัดเขาน้อยวัดสุวรรณคีรีวัดบ่อซับวัดสิริวัณนาวาสและก็ศาลาหลบเสือค่ะโดยจะมีการเน้นนำชมโบราณสถานที่สำคัญในพื้นที่นอกจากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะก็จะได้เข้าเยี่ยมชมกิจการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีสิงหนครและก็ศูนย์เรียนรู้การทำไข่ครอบและการแปรรูปอาหารทะเลของตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครรวมทั้งจะได้ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปการทำไข่ครอบนะคะสูตรดั้งเดิมแล้วก็ผ้ามัดย้อมจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นเพื่อเป็นการนำเสนอสินค้าที่ผลิตโดยชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้และก็เกิดการแลกเปลี่ยนของวัฒนธรรมนะคะและก็วิถีชีวิตต่างๆรวมถึงจะมีการปิดท้ายด้วยกิจกรรมล่องเรือในทะเลสาบเพื่อชมวิถีชีวิตริมทะเลสาบสงขลาค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าในช่วงเย็นก็ยังจะได้เห็นนะคะแสงอาทิตย์นะคะช่วงของยามเย็นและก็ผู้ร่วมกิจกรรมจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตและธรรมชาติของทะเลสาบสงขลาอย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ